สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวม2ตัวบนแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับเป็นสูตรแต้มรวมที่มีตัวเลขตัวเดียวนะครับ สูตรนี้งวดก่อนลงให้ทั้งหมด3สูตรนะครับผลปรากฏว่าเข้าในสูตรที่2ที่เป็นแต้ม6นะครับ สูตรที่1กับสูตรที่3หลุดดังนั้นวันนี้ก็จะมาคำนวณสูตรนี้กันต่อนะครับว่างวดใหม่นะครับมันจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับเผื่อบางท่านอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรไหนมันเข้าก็ตามต่อนะครับ สูตรนี้ก็น่าจะเป็น สูตรเดียวที่ยังเข้าอยู่นอกนั้นหลุดหมดนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ จะอยู่ในสูตรที่2นะครับ ใช้หลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งบวกหลัก10บนบวกหลักหน่วยบน บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1นะครับบวก10หน้าครั้งที่1 3ครั้งบวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่2นะครับบวก9คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ ไหนๆก็มาสูตรแต้มรวมหมดแล้วนะครับก็เลยจะลงสูตรแต้มรวมทีเดียวให้หมดเลยนะครับ แล้วค่อยไปสูตรอื่น เพราะว่าแต้มรวม3ตัวบนแต้มรวม2ตัวล่างลงหมดแล้วนะครับเหลือแต่สูตรแต้มรวม2ตัวบน งวดใหม่นะครับ ก็ใช้หลักแสนบวก10บนหน่วยบนนะครับนี่แสน2ครั้ง10บนหน่วยบนนะครับ ก็จะได้เลข7นะครับในตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้ง7 7 14บวก10บนบวกหน่วยบนนะครับบวก5บวก1แล้วก็บวกร้อยหน้าครั้งที่ บวกร้อยหน้าครั้งที่1นะครับสูตรที่2นะครับ บวกร้อยหน้าครั้งที่1นะครับร้อยหน้าครั้งที่1คือเลข9แล้วก็10หน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับ ก็จะได้เลข1บวกกัน3ครั้งได้เลข3บวก10ท้ายครั้งที่1นะครับ10ท้ายครั้งที่1คือเลข1และตัวสุดท้ายก็หน่วยท้ายครั้งที่2นะครับหน่วยท้ายครั้งที่2คือเลข9ตำแหน่งสุดท้ายจะบวก9คงที่ บวก9คงที่14นะครับบวก5ได้19 19บวก1ได้20 20บวก9 29 29บวก3นะ32 32บวก1 33 33นะครับบวก9 42 42บวก9 42บวก9 51 ได้51ได้เลข1นะครับได้เลข1เป็นตัวเด่น แต้มรวม2ตัวบนนะครับในสูตรเก่า ได้เลข1อาจจะมาหรือเปล่านะครับในงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับก็ต้องไปรอดูในวันนั้นนะครับ เพราะว่าสูตรที่ลงให้นะครับมันก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ แต้ม1นะครับก็เป็นสูตรเก่าที่เคยทำไว้ แต้มรวม2ตัวบนนะงวดก่อนนะผมทำไว้ทั้งหมด10สูตรนะครับ ผลปรากฏว่ามันไม่ผ่านด่านนะครับมีผ่านด่านแค่สูตรเดียวนะคือสูตรที่เป็นเลข6ออก9 5 1 9 5 1เลข6ตรงนี้เข้านอกนั้นหลุดหมดนะครับนอกนั้นไม่เข้าแต้ม4แต้ม2แต้ม8แต้ม0แต้ม7แต้ม5ไม่เข้านะ ก็ลง4นะครับแต้ม4ก็น่าจะอยู่ในสูตรที่1นะครับ4มีอยู่2สูตรก็ไม่เข้านะ แล้วก็มีแต้ม6แต้ม9ที่ผมเลือกมานะนี่แต้ม6แต้ม9นี่ก็ข้ามจาก ตัวเลขอื่นมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า มันมีหลายตัวมากนะครับมันตอบได้ยากว่าตัวไหนจะเข้านะครับก็ยังถือว่าโชคดีอยู่นะผมยังเลือกถูกเลข6นะครับ ผมเลือกมาทั้งหมด3สูตรนะครับ4 6 9นะครับจากทั้งหมด10สูตรนะครับนี่ก็คือไม่ใช่ง่ายนะครับที่จะเลือกถูก มันก็ยังดีว่ามันยังเข้าอยู่1ตัวนะครับถ้าหลุดหมดนี่ก็ไม่รู้จะตามสูตรไหนนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับทั้งสูตร แต้มรวม2ตัวบนนะครับแต้มรวม3ตัวบนแต้มรวม2ตัวล่างก็ลงครบหมดแล้วนะครับนี่ ข้อมูล ทั้งมีทั้งเข้าทั้งไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ บางสูตรก็เข้า1ตัว2ตัว3ตัวนะครับสูตรแต้มรวม2ตัวล่างเนี่ย2ตัวบนเนี่ยเข้าแค่ตัวเดียวนะครับก็คือได้เลข1ตัวนี้นะครับ ส่วนสูตรอื่น เดี๋ยวค่อยลงให้อีกทีนะครับแนวทางมันก็ทั้งเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะมันคือปัญหานะครับ ถ้ารู้นี่ก็คงจะถูกกันทุกคนไปหมดแล้วนะครับ ก็ได้แต่ทำสถิติไว้แบบนี้เอาไว้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับส่วนคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะไปสูตรอื่นบ้างนะครับแต้มรวม ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อน ส่วนสูตรใหม่ที่เป็นแต้มรวมเดี๋ยวผมค่อยลงให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวจะไปสูตร วิ่งล่างนะ10บน10ล่างหลักร้อยอะไรสูตรอื่นที่ยังเหลือค้างอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ